ในช่วงเดือนธันวาคมของโรงเรียนวารีเชียงใหม่แห่งนี้ เรียกได้ว่าปีนี้เดือนธันวาคมเป็นเดือนที่ทุกคนต่างเหน็ดเหนื่อยกับกิจกรรมต่างๆครับ ไม่ว่าจะเป็นงาน The Day of Pride งานละคร สอบกลางภาค หรือวันคริสต์มาสครับผม แต่สิ่งที่แลกมากับความเหน็ดเหนื่อยเหล่านั้น คือรอยยิ้ม ความสุข และความทรงจำดีๆที่มีร่วมกันครับ ในคลิปนี้ผมจะมาเล่าถึงบรรยากาศในงานต่างๆนะครับผม เชิญรับชมได้เลยครับ The Day of Pride วันแห่งความภาคภูมิใจ เรียกได้ว่าในงานเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจครับ เพราะในวันนี้จะเป็นวันที่ทุกคนได้รับกิตติบัตรจากการแข่งขันผลงานต่างๆครับ รวมถึงรางวัลเรียนดีด้วย และในวันงานนั้นก็มีร้านขายอาหารและซุ้มเกมมากมายครับ ที่ในแต่ละระดับชั้นและแต่ละห้องจะนำมาขายอาหารเครื่องดื่มต่างๆครับ
สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ อ๋อสตรอเบอรี่เหรอ หวานแบบหวานแบบโคตรอร่อยเลยอะ
และก็มีซุ้มเกมที่ให้เด็กๆหรือพี่ๆได้เข้าไปเล่นด้วยกันนะครับ ได้รับรางวัลด้วย บรรยากาศในงานนี้คนค่อนข้างมากมายเลยทีเดียวครับ คึกครื้นจริงๆ และอีกอย่างคือในงานยังเปิดโอกาสให้ทุกคนได้แสดงความสามารถทักษะต่างๆ ด้านที่ตนเองสนใจไม่ว่าจะเป็นการแสดงดนตรี กีฬา หรือทักษะวิชาการครับผม หรือการประดิษฐ์ต่างๆครับ เช่น การประดิษฐ์แขนกล รถพลังงานลูกโป่ง โรลเลอร์คอสเตอร์ครับผม
มีหลักการเดียวง่ายๆเลยนะคะ ก็คือต้องสังเกตจากพลังงาน
และก็มีการให้ความรู้กับน้องๆอนุบาลด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านดาราศาสตร์ อวัยวะต่างๆ หรือนี่เลยครับผม ไอติมโดยคุณครูสโนนะครับ น้องๆน่าจะสนุกสนานกันมากๆเลยครับผม และนี่ก็จะเป็นบรรยากาศในงานเลยครับผม เชิญรับชมต่อได้เลยครับ
ฝาก channel นี้ด้วยนะครับผมว่าเรียกลูกค้าให้หน่อยในตอนนี้ไม่มีลูกค้าเลย
งานละครประจำปี ชายกลาง The Musical เรียกได้ว่างานนี้พี่ๆมัธยมทุกคนต่างร่วมมือร่วมแรงช่วยกันทำให้งานละครออกมาดีที่สุด ไม่ว่าจะเป็นบทละครที่สำคัญ ฉากที่ต้องการสื่อออกมา รวมถึงการแสดงของน้องๆม สี่ กับม หนึ่ง ด้วยครับ น้องๆเต้นเก่งกันมากเลย พวกเราซ้อมและลงมือกันทำมาหลายเดือนเลยครับ และนี่ก็จะเป็นเบื้องหลังการทำงานกันครับ ในวันงานจริงก็จะมีซุ้มอาหารเครื่องดื่มร้านต่างๆเข้ามาขายให้กับผู้ปกครองที่มารับชมกันด้วยนะครับ บรรยากาศของเวทีและที่นั่งค่อนข้างสวยเลยทีเดียวครับ คนก็เยอะด้วย ผมจะพาไปชมบรรยากาศกันครับ อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะบอกนะครับผม เขาบอกมาว่าเวทีที่นำมาจัดในงานละครนี้ เป็นเวทีเดียวที่จัดในงานเชียงใหญ่ด้วยนะ อลังการกับแสงสีและเพลิดเพลินกับการแสดงจริงๆครับ ในการแสดงพี่ๆม ห้าก็จะมีหน้าที่ยกฉาก เลื่อนฉากของการแสดงละครครับ และก็จะมีการแสดงของน้องๆกันด้วยครับ สนุกมากๆเลย Christmas Day งานวันคริสต์มาสปีนี้นะครับ ก่อนที่เราจะได้รับสนุกสนานกัน เราทุกคนต่างต้องสอบกลางภาคกันก่อนครับ ยากมากๆเลย เวลาเรียนก็น้อยด้วย ในวันคริสต์มาสนี้เราก็จะมีการแลกของขวัญกับบัดดี้กันด้วยนะครับ และเพื่อนๆในห้องของผมก็จะมีการเขียน Post-it ให้กำลังใจปิ่นเลยนะครับผม เพราะว่าปิ่นต้องผ่าตัดนะครับ ทุกคนต่างสนุกลุ้นในการแลกของขวัญว่าจะได้ใครครับผม หลังจากนั้นก็จะมีการกินเลี้ยงกันนะครับ ในแต่ละระดับชั้นครับ ของพวกเราก็จะเป็นไก่ย่างข้าวเหนียวส้มตำครับ แล้วก็จะมีของทานเล่นอีก เช่น ป๊อปคอร์น ส้ม ทาร์ตไข่ แล้วก็เครื่องดื่มครับ นี่จะเป็นการชงชาชักสูตรอังกฤษนะครับ
ขอหวานๆนะเพิ่ม
และในงานก็จะมีการแสดงของแต่ละระดับชั้นนะครับผม ของม ห้า ก็จะเป็นนี่เลยครับ การแสดงของ วี ซี เอส สี่สิบแปด ครับ รวมถึงยังมีการแสดงคอนเสิร์ตจากพี่ๆม หก รุ่นนี้ด้วยครับ ที่เขาจะแสดงโชว์กันครั้งสุดท้ายแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นการแสดงโชว์ของพี่ๆนะครับ
เราจะมาทำวันนี้เป็นตำนานกันครับทุกคน ชีวิตของเราทุกคน
และก็จะมีการร้องเพลงของคุณครูด้วยครับ เพราะมากๆเลย ครับผมและนี่ก็จะเป็นกิจกรรมรวมคร่าวๆทั้งหมดในเดือนธันวาคมนี้ของโรงเรียนเรานะครับ เรียกได้ว่ากิจกรรมเยอะจริงๆ แต่ก็สนุกกันมากๆเลย ในที่สุดก็ได้ปิดเทอมแล้ว ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ